ครับผมช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็ อยู่ในความชุ่มชื้นของ ในดินก็ยังมีความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นอยู่เนาะก็เลยต้นไม้ก็จะโตเร็วในจังหน่อยนะครับ เราก็จะเสริมเพิ่มเติมนะครับ ในล็อกนี้นะครับพี่น้องเมื่อกี้ได้ล็อกนึงแล้ว นะครับก่อนหมดเวลาจากนี้มานี่ครับพี่น้อง
เราก็ยังมีได้อยู่เนาะ วิ่งปีนต้นโน้นวิ่งปีนต้นนี้ วิ่งขึ้นไปปีนต้นโน้นนะต้นใหญ่ๆเกือบจะขึ้นไปถึงยอดไม้เลยนะ จำลองเก่งมากเลยนะคะ ช่วยลุงทำก่อนนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน ถอนหญ้าออกก่อน แล้วค่อยป้าจะมาจับ สวนอีกทีนะ ว่าจะย้ายกีฬาไหมหรือว่าจะเอาอะไรมาปลูกเพิ่มเติมนะคะ เราต้องลุยแต่เช้าเพราะสายมาแดดร้อนนะคะ แดดร้อนเราก็หลบแดดกันค่ะ ทำตอนเช้าๆทำให้อากาศมันเย็นเย็นสบายสบาย ขอบคุณนะคะคุยกันไปทักทายกันไปอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะคะ คุณจำลองสู้ๆค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
นะคะ
ต้นไม้ปลูกไว้ไหม
ไหน
บ่แม่นครับ เป็นไม้ป่า
แต่มันงามไหมนี่
ครับผม
จะไปตัดมันออกนะ
ครับ
คิดว่านะเราว่ามันไม่ค่อยมี มันแปลกนะ
เยี่ยมเจ้าขูดอันนี้ให้ข่อยแน่
เป็นแบบไหน
เราไม่ใช้เราไม่ได้ใช้ เราไม่ได้ใช้เครื่องตัดหญ้าเหรอคะค่ะ
ใช่อยู่ครับ
ถากเอาบ่ดีกว่าบ่
ทางเอามันจะออกข้างล่างค่ะมันจะได้พรวนดินด้วย
อ๋อ อ๋อ
ได้สำนี้ มันนั่งๆอยู่จะหน่อยนะ คือปกติก็ใส่เครื่องตัดหญ้าตัดอยู่
แต่ว่าเขาถากเขาก็เอาไปปลูกเป็น
ที่แรกว่าจะหว่าน
ปุ๋ยบ่คะ
หว่านในนั่นนะหว่านนั้น ดอกบานชื่นนะ มันจะมีดอกบานชื่นเหมือนข้างหน้าที่เอาปลูกไว้น่ะจะเป็นเป็นสวนหย่อมเลย
อ๋อ ไหนดอกบานชื่นว่าจะให้ลงอยู่ไหน
อ๋อจะกลับแล้วเหรอคะไม่กลับ อ๋อต้องวิ่งกลับทุกวันทุกห้อง ไม่ได้ไปปั๊มให้ค่ะ
ไหนบานชื่นหน้าเราอยู่ตรงไหน
นู่นค่ะ
ยังไม่ดูเลย
เดี๋ยวไปเอามาให้นะคะ
ตั้งกล้องมา ขอบคุณค่ะ โอ้โหนี่ต้นอะไรนี่สวยเลยคุณตอนเนาะ
ค่ะ
ครับ
มันพันธุ์อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่เราปลูกเนี่ย
อันนั้นมันเป็นไอ้พันแคะครับ
พันธุ์เตี้ย ฮะ
ต้นต้นน้อยต้นเตี้ยนะ
อ๋อพันธุ์เตี้ยที่ของแม่แม่เขาจะเอามาให้นี่ใช่ไหม
ครับ มันจะเหมือนอยู่อยู่มันจะคืออยู่ข้างในนี่
เพราะแม่ดาจะเอามาให้เนี่ยใช่ไหม
ที่ที่ไม่ได้เอามามันจะเป็นต้นสูงครับ
เมื่อเมื่อวานนี้ลุงเก็บกับแม่ดาอยู่ต้นเตี้ย
บอกเออต้นเตี้ยนะครับ
ต้องตากแห้งก่อนใช่ไหม
แต่ว่าต้นสูงอยู่ข้างหน้า
แม่ดาต้นเตี้ยไหมลงด้วยหน่อยนะนิดนึง งามแท้
ครับงามเลย
เขาจิ้มไปบ่ได้หรอ
มันเร็วนะ
เขาจิ้มไปบ่ได้หรอไม่ มันก็เกิดเป็นปะคะ
ครับแม่นครับ
ลุงพันธุ์ยังไงมันก็เกิดใช่ไหม
เกิดครับ ไปหว่านข้าวเดียวมันเป็นพืชอายุสั้นนะ ข้าวเดียวก็ขึ้นออกดอกแล้ว
โอ้ยงามงามงาม
เอาปลูกไว้หลายๆก็งาม
มันก็มีมวลสบายดีเนาะอยู่นี่เนาะ
ครับก็
มันเป็นอะไรที่มันร่มรื่นดี
ครับผมกับ
ไว้ต้นต้นทองเนี่ยต้นทองใช่ไหมคะตัวนี้
มี
ทองนพเก้าเหรอคะ
ครับผมต้นสแมัททองต้น
สแมัททอง
แต่ว่าที่เป็นดำๆนะเม็ดเอาไปหว่านได้นะ เม็ด
อ๋อเผื่อมันคือหลายค่ะ
ครับ
เขาขายแพงแม่นบ่ต้นหนึ่งเนี่ยต้น
ก็พอสมควรอยู่แล้วแต่ขนาดต้นครับ
อะไรมัน อะไรแต่มัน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  มันมันปลูกบ่ได้ยากปานนั้นคือแพงนะ
มันบ่ค่อยมีอะนะ
โอ
มันเป็นไม้มงคลที่แบบว่ามันเป็น
้
สีทองสีเงินเป็น
สวยเนาะ
ครับ
อีกสักหน่อยเอากล้วยไม้มามัดใส่ตรงต้นมันเนาะ
ครับผม
น้องชอบดูด้วย น้องชอบดูกล้วยไม้ ชอบดู แต่ก่อนนี่มักปลูกเปลือก
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ทางสื่อกล้วยไม้มาปลูก
กล้วยไม้ก็โอเคครับเพราะว่าออกดอกตลอด
มันก็ดีเลยเนาะค่ะ มันน่าจะ
ถ้าเป็นกล้วยไม้หวายแบบนี้มันก็ออกดอกตลอดปีนั่นนี่
ใช่ใช่
ที่เขาบูชาพระน่ะนะ
อืม
แต่ถ้าเป็นอันอย่าง
แคท
ที่เป็นแค่ในนั่นก็เป็นช่วงเนาะ
แพนด้าเออมันออกดอกยากหน่อยเนาะนี่เนาะ
ครับ แต่ว่าเวลาอันนั้นออกมาก็สวยคุ้มค่ากับการรอคอยคือกัน
แม่นมันอาจจะยากแน่กว่าเนาะ
ครับ
ลุงลุงก็น่าจะมัดใส่ต้นไม้เนี่ยได้เนาะ
ครับถ้าเป็นตระกูลวายเขามามัดใส่ต้นไม้ทั่วไปนี่นะ
อีกสักหน่อยมันก็จะสวย ค่ะ
ก็จะโอเคอยู่ถ้าเพราะว่าถ้าเขาเอาไว้ในกระถางผัด บางที่มันรากมัน
มันจำ
บ่ได้
มันจำกัดสิทธิ์มันเนาะ
แมนครับ เอาออกไว้แล้วก็มันติดกกไม้ไปเลยก็คักได้
เนาะมันงามเนาะ
ครับ ครับธรรมชาติ
อืม โอ้โหอีกสักหน่อยตรงนี้ก็จะวันที่มันมีบวงสรวงก็น่าจะมีดอกเลยนะตรงนี้เนาะแต่เราไม่ปรับดินให้มันตรงๆทำไมไม่ปรับให้มันตรงๆหรือว่ามัน
ครับผม
มันอย่างนี้มันจะดูมันจะดีกว่ามัน
อยู่ในระหว่างการดำเนินการอยู่
มันเก็บน้ำได้ดีกว่าบอกถ้ามันพื้นมันไม่เท่ากัน หมายความว่าเวลาหล่นแล้วมันมีโตตองรองนั่นนี่มันดีบอก
อ๋อ มัน
หรือว่าธรรมดา
เพิ่นบ่ได้ปรับซื่อๆครับ
บอก
ครับเพิ่นบ่ได้ปรับซื่อ
นึกว่าเป็นเทคนิค นึกว่าเป็นเทคนิค อันนี้มันเป็นเขาอะไรคะลุงพันธุ์เนี่ยเราต้องถอนออกเนี่ย
ๆหญ้าครับหญ้า
ยาวๆนี่บอ
ครับหญ้า
มันเป็นของเอาอันนี้แล้วค่ะเนาะ
ครับอันนี้คือหญ้าซื่อๆบ่แม่นที่เฮามาปลูกไว้
ต้องมาถอนออก
ปกติก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดอะนะ
อ๋อ
โอ้อีกสักพักเลยนะ คน หายๆจังหน่อยแล้วก็ลุยอีกรอบ
มันฟุ้งซ่าน อุดมสมบูรณ์ไปด้วยไม้ต้นไม้
อ้าวไม่ไลฟ์เหรอ ไม่ขึ้นไลฟ์อ่ะ
มันไม่มีขึ้นอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วให้พี่นพถือยังไงเราไม่ได้ซื้อไอ้
มาอาจารย์เสือ
แอร์ทำคนเดียวเลยเนาะลุงพันธุ์อ่ะ
มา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 เดี๋ยวคนอื่นเอาไปหมด มันจะหาย
เยี่ยม
อัน อัน น้ำจิ้ม เดี๋ยวนะ
หืม
น้ำจิ้มนะ
ว่า
แล้วก็ข้าวเหนียวแท้
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวไปถูศาลาก่อน
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ต้นอันนี้นะครับเนี่ย พอเขาออกใบมาก็จะเป็นใบสีทองสวยงามเนาะ แต่ขณะเดียวกันนะครับอยู่ใต้ใบนะครับก็จะมีเป็นหมากแบบนี้นะพี่น้องนะครับ ขยายพันธุ์ก็หว่านลงไปเลยนะครับมันขึ้นง่ายครับพี่น้องนะครับ หมากนี่จะเหมือนกับ เหมือนกับถั่วนะครับพี่น้องเครื่องกับถั่วนะครับพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พี่น้องได้ดูก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็น ต้นเขาก็จะโตใหญ่เนาะแล้วก็ใบก็สวยงามครับพี่น้อง นะครับปลูกหน้าบ้านซ้ายขวาก็น่าจะโอเคนะพี่น้องเลยนะครับสมมุติเนาะ อันนี้เม็ดเขานะครับ นี่ครับเม็ด
มีเงินมีทองไหม
ครับ
แถวนี้น่ะมีไหม
มีมีครับ เม็ดนี่ก็จะคล้ายๆกับเม็ดถั่วพี่น้องนะครับ ถ้าเขาหว่านเขาก็หว่านลงไปทั้งหมดเลยนะครับพี่น้อง ก็คงหว่านแบบบ้านๆเขานี่แหละ นะครับแล้วมันชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมันก็จะออกแต่ถ้าเราไปใส่ถุงดีๆก็แห้งคักครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดอยู่ครับเดี๋ยวจะเก็บไว้เนาะ เอาไว้หว่านเอาไว้อันนั้นเป็นการขยายพันธุ์ต่อไป ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณทางคุณธัญพรนะครับพี่เบนให้มีก้าขอบคุณอะไรนะครับขออนุญาต ทำงานต่อตรงนี้ก่อนเถอะพี่น้องเด้อนะครับ ขึ้นลายๆตาเนาะ
จริงๆเรากำลัง
เส้นตา มันมันจะได้สูตรมาได้นะมันหลดเป็น
ร่วมแรงร่วมใจกัน
งงงงงงงพี่น้อง
พื้นที่นะ เอฟ ซี นะคะ โอ้วันนี้ได้เต็มเต็มรถเลยนะ เดี๋ยวเราไปถึงตรงร้านกาแฟ
สำหรับพี่น้องหลายคนหลายท่านกำลังเดินทางเด้อขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับผม
มาแล้วค่ะยังไม่ได้ออกแรงเลยหิวแล้ว
มามา
ไปหิวอะไรเช้า มาได้เหรออืม ได้หิวอะไรเหรอยังไม่ทันออกแรงเลยหิวซะแล้ว
เอาเหนียวห้อนๆกับกุ้งที่โอ้ยสองตัวกับได้การนะ
เออ ตอนนี้ฮ้อนๆกุ้งจักโตแซ่บเยอะ เอานี่ขนุนจะ
อะไรเอ่ย
ขนุนจะกีบก็ดีไปแห้ง
โอ้ดาด้ามีของฝากด้วยเขาเรียกว่าหมากอะไรเนี่ย
บักมี่
หมากมี่ใช่ไหม
บักมี่อบแห้ง
อืม อร่อยอย่าบอกใคร
เอา เอากองสองหน่วย
อืมกล้องสองหน่วย อืมโอ้
หัวจำปา
เราต้องกินเปลือกมันด้วยใช่ไหมมันถึงอร่อย อืม แซ่บ ฝากผลิตภัณฑ์มโนอมโฮมซับด้วยนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งกำลังใจหนึ่งชุดหนึ่งโปรครับ ฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้แซ่บเลยนี่กระดาครับ
หืม แซ่บเอานี่เอา ไปเดี๋ยวเบาหวานสิลด
อืม อืม
ไปต้องขุดอันนี้ออกก่อน ว่าเสียมันบ่เข้า
ก็เป็นบรรยากาศระหว่างบ่าวเฒ่ากับสาวเหลือน้อยนะครับ หายห่วงแซ่บ อืม
ผู้สาวซ้ำหน่อยก็บ่เว้าเนาะ
อืมสาวเหลือน้อยละเบิดแล้ว
ว่ามันผู้สาวเฒ่าบ่อยู่นำกันน่ะ
จ้า อย่าพูดเสียงดังเขากำลังจีบกัน
เจ้าอยู่ข้างเจ้าอยู่ข้างนอกเด้อข่อยอยู่ข้างในเด้อไอ้เด้อ
จ้า มีการจัดสรรปันส่วนเป็นที่เรียบร้อยให้เจ้าอยู่ข้างนอกค่อยจะอยู่ข้างในนะครับพี่น้อง
เสีย เสียมข่อยมันบ่เข้านะ ต้องใส่แห้งเอา
บอก
อืม
ได้ได้
ต้องเอาไปเจก่อนมัน
เอาไปเจก่อนบ่
อืมเจ้าเจเป็นอยู่อ่ะ
โอ้ต้องฮือทางสั่งอะไร
บ่
น้องจิ๊กบอกจิ๊กโกนะ
เจมันจะสิเข้ามันจะเสียหญ้าจวดจวดจวดโลด
แมน โอ้ยทีมขยันนะ
แม่น อันนี้ซ้ำกับปั้นทุบหินแหละนี่นี่
อืม
เสียมข่อยที่ซื้อมาก็หักแล้วต้องไปออกใหม่
สมัยแต่เก่าสีย่ามันนี่หายโหงแม่นบ่
เออต้องเอาตอนรากตอนโคนได้ลุงพันธุ์เอ้ย
บ่
เออ
อืมเอาทั้งรากเอาทั้งโคนบ่
แม่นหุ่นขุดขึ้นมาโลดนี่
อืม พูดมากินเห็ดปวกเอาโลดนอนนี่เนาะ
ขุดมาแวนฮักได้ขุดดินพรวนดินน้ำพร้อม
จ้า ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกนะครับหนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องด้วยครับ
เอาข่อยมีถุงมืออยู่ด้วยล่ะ
อืม
ข่อยมีถุงมืออยู่ด้วยล่ะใส่ถุงมือก่อน
อืมบ่เป็นหยังใส่ไปเลยได้ด้า
ใส่ถุงมือแน่เหอะ มือสิขี้ลายล่ะเวลาล่าง เขาละนิ้วเขาละเรียวเรียวยาวยาวงามๆมันนิ้วโตเราผมลุกปุลุกปุกอยู่
เออเป็นธรรมดา ไปเสียหญ้าวัดอยู่บ่แต่เก่า
เสีย ยามมื้อแลงกินข้าวแลงแล้วล่ะ มันมาตีละครั้งตีกลอง เสียยาวัดเด้อ ใกล้สิเอาบุญ
ครับ
ห้อยดอกไม้ ดอกไม้ห้อยห้อยดอกหยังหูบ่ ห้อยดอกสะแบง
อืม
ดอกสะแบงดอกแดงๆน่ะนะ
อืม
ให้ดอกไม้ฮะลุงพันธุ์
ฮะ
ลุงช่างเรียก
แม่นบ่
ก็ได้ยินไทยบ้านนอกไทยบ้านนอกว่าซั่น
ฮัลโหล
ได้ยินว่า
ครับ
ไปไสล่ะไทยบ้านนอก ไทยบ้านนอกไปอยู่ไส
เดี๋ยวเดินเบิ่งเบิ่ง อยู่ก็ได้ได้รอนะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวไปนี่จังหน่อยก่อนครับ ถึงเวลาลุงไล่แล้วมั้งเดี๋ยวอีกหน่อยนะพี่น้องเด้อ
ปวด
เจ็ดห้าสิบสามเออเดี๋ยวผมกลับมาก่อน ก็ได้บังกล้องกันเลยเด้อ
ลุงพันเรียกเรียกลุงช่างเรียก
ครับไหนไหน
แม่นซับปามนั่นละ
เอออยู่หลังบ้านไม่ดาบอกตอนนี้เลยบอก
จ้า ตอนนี้เลย
โอเคโอเค
ย่างไปก็เห็นเลยมองข้างย่างหันละกายอยู่เสาหันละ กายอยู่เสา
หลังบ้านไม่ดา เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อผมไปเอาเสียมซับปามมา
จ้าอยู่อยู่เสาหลังครัวเลยเด้อ
จ้า
ข้างย่างหันละ
ไปเอาเสียมสับปามมาให้ทางลุงช่างก่อนลุงช่างเพื่อจะเอา ต้นกล้วยนะครับหน่อกล้วยครับให้กับทางท่านทนายนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาเสียมซับปามก่อนเด้อหลังบ้านประดาครับ